เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งนะคะของทางรายการค่ะและแม้ว่านะคะทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและก็นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสอชนั้นจะยังไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดี 91 ศพนะคะแต่ว่าจากการเดินทางไปให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานของทั้งคู่นั้นก็ย่อมต้องถือว่าเป็นความคาดหวังค่ะของฝ่ายคนเสื้อแดงที่มีการเรียกร้องมาโดยตลอดนะคะว่าจะต้องมีการดำเนินคดีกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณในข้อหาสั่งฆ่าประชาชนค่ะ
หน้าที่ที่เราจะต้อง ทำในกรณี เก้าสิบเอ็ด ศพนั้น ขณะนี้ที่เราดีใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนสืบสวนอย่างจริงจังค่ะ นี่เป็นการทำเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับคนตายและคนบาดเจ็บ สำหรับคุณอภิสิทธิ์และคุณ สุเทพเทือกสุบรรณ ก็เป็นการเรียกตัวหลังจากที่ทางกองทัพ ได้ไปให้การไปแล้วจำนวนหนึ่ง แต่ว่า อยากจะฝากหน้าที่นี้ไปยังฐานผู้สื่อข่าวไปด้วยว่า คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพได้ไปให้ปากคำ กับ คณะกรรมาธิการของวุฒิสมาชิกเป็นลายลักษณ์อักษร และเป็นเทปเพราะฉะนั้นขอเรียกร้องให้ตำรวจ ไปขอหลักฐานเหล่านี้มาประกอบด้วย เพราะว่าได้พูดเอาไว้มากพอสมควรนะคะอันนี้จึงขอเรียกร้องและขอเรียกร้องต่อพนักงานสืบสวนสอบสวนว่า เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องกลั่นแกล้งใคร แต่ว่าต้องทำความจริงให้ปรากฏและพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าประเทศนี้ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะมีความยุติธรรมมิฉะนั้นมันไม่มีทางที่ประเทศนี้ผู้คนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้จึงขอให้เริ่มต้นที่สำคัญก็คือเอาความจริงจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณให้ได้โดยไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆ
ทั้งนี้นะคะก็เนื่องมาจากว่านายอภิสิทธิ์และก็นายสุเทพนั้นเป็นผู้ที่สั่งการนะคะให้เจ้าหน้าที่รัฐทั้งทหารและก็ตำรวจดูแลการชุมนุมของคนเสื้อแดงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าจะมีการตั้งข้อกล่าวหาว่าทั้งคู่นั้นสั่งฆ่าประชาชนก็ต้องไปค้นหาความเป็นจริงค่ะว่าการใช้อำนาจและการออกคำสั่งของทั้งคู่นั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะคะถ้าหากว่าจะเอาผิดกับตัวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะโดยเราจะย้อนกลับไปพิจารณาถึงสถานการณ์นะคะความไม่ปกติทางการเมืองก่อนหน้าการอ่านคำพิพากษายึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะโดยในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานทางด้านความมั่นคงประกอบด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกพิรุณแพ้วพลสงฆ์เสนาธิการทหารบกพลตรีอุดมเดชศรีตบุตรรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาราชการตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสันฐานชยนนท์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททงายปราศจากศัตรูผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทตรีทศรณฤทธิ์วิชัยผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งรวมไปถึงนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็เพื่อเป็นการกำหนดมาตรการในการป้องกันเหตุร้ายแบ่งเป็นส่วนของกรุงเทพมหานครให้พลตำรวจโทสันฐานชยนนท์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้รับผิดชอบสำหรับในต่างจังหวัดก็มอบหมายให้แม่ทัพภาคและผอ.กรมนภาคร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดไปดำเนินการจัดทำแผนป้องกันรักษาสถานที่ราชการต่างๆในลักษณะเดียวกันและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมติให้เลขาธิการสภาความมั่นคงเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามสถานการณ์ความมั่นคงโดยนายสุเทพเป็นประธานส่วนกรรมการนั้นประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงผบ.เหล่าทัพผบ.ตร.ปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องและอธิบดีกรมที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินสถานการณ์และติดตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปและมีความจำเป็นที่ครม.ต้องประกาศกฎหมายพิเศษคตม.ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นศูนย์อำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส จุดประสงค์หลักของการตั้งคตม.ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการป้องกันการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงแต่เป็นเรื่องของการรักษาเอกภาพของหน่วยงานหลักแต่ละหน่วยซึ่งมีหน่วยงานทางด้านความมั่นคงหลายหน่วยงานมีคณะที่ปรึกษาด้านกฎหมายทั้งสมช.สำนักข่าวกรองแห่งชาติและตำรวจหลังจากวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะที่ศาลพิพากษายึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณในจำนวนเงิน สี่จุดหก หมื่นล้านบาทกลุ่มนปช.ก็ได้ประกาศระดมมวลชนทั่วประเทศเข้ามาชุมนุมในกรุงเทพมหานครพร้อมกับการก่อตัวขึ้นของเหตุระเบิดป่วนเมือง วันที่ สิบสอง มีนาคมแกนนำนปช.ประกาศตั้งเวทีปราศัย หก จุดสำคัญได้แก่ หนึ่ง หลักสี่ สอง วงเวียนใหญ่ สาม สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง สี่ หน้าสน.ทุ่งสองห้อง ห้า สี่แยกบางนา และ หก บริเวณสวนลุมพินีเหตุระเบิดป่วนเมืองเริ่มเกิดขึ้นแบบรายวันนับจากเหตุลอบวางระเบิด ซี โฟร์ ก่อนที่ศาลจะตัดสินคดียึดทรัพย์แค่เพียงหนึ่งสัปดาห์หรือกรณีคนร้ายวางระเบิดหน้าธนาคารกรุงเทพหลังจากที่ศาลพิพากษายึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณแค่เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องด้วยเหตุวางระเบิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบสอง มีนาคมแค่เพียง สาม วัน ก่อนที่จะมีคนร้ายจอดรถบนโทเวย์นะคะยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวน หก นัดใส่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์หรือว่ารหนึ่งพันหนึ่งรอจนกระทั่งทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บกันไปสองนายในวันที่ สิบห้า มีนาคมซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่คนเสื้อแดงเคลื่อนพลไปกดดันรัฐบาลที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์จากนั้นนะคะก็มีการพุ่งเป้าไปที่องค์กรอิสระศาลและก็บ้านบุคคลสำคัญโดยการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ห่างไปจากบ้านของนายอัคราธรจุฬารัตน์ประธานศาลปกครองสูงสุด สองร้อย เมตรวันที่ สิบหก มีนาคมปาระเบิดบ้านพ่อตาของนายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมปาระเบิดสนามหญ้าสำนักงานปปช.แห่งใหม่ ยี่สิบเก้า มีนาคมวางระเบิดศาลปกครองจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงเหตุปาระเบิดใส่โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์จังหวัดขอนแก่นและก็มีมือมืดนะคะซ้อนจักรยานยนต์ขว้างระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ถล่มมูลนิธิรัฐบุรุษในช่วงปลายเดือนมีนาคมอีกด้วยและขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีเหตุป่วนแบบยิบย่อยนะคะสร้างความหวาดกลัวแบบรายวันทั้งยิงธนาคารกรุงเทพสาขาบางยี่ขันแล้วก็สะพานขาวกลางวันแสกๆนะคะแล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองใส่ทำเนียบรัฐบาลปาประทัดยักษ์ใส่ป้ายรถเมล์สนามหลวงแล้วก็อีกมากมายจนนับกันแบบไม่หวาดไม่ไหวค่ะ เหตุระเบิดนะคะทั้งแบบขว้างแล้วก็แบบยิงก็แสดงให้เห็นนะคะว่าผู้ก่อเหตุร้ายกระทำการกันอย่างเป็นขบวนการที่สำคัญนะคะยังมีชั้นเชิงทางด้านการเมืองไม่มีการวางเป้าหมายในการก่อเหตุแบบสเปะสปะ โดยการก่อเหตุกว่า สามสิบ ครั้งนะคะในช่วงไม่ถึงหนึ่งเดือน ด้านหนึ่งนะคะย่อมเป็นการบีบให้รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ต้องยกระดับการบังคับใช้กฎหมายให้มีความเข้มข้นขึ้นเป็นระยะตลอดช่วงของการชุมนุมก่อนการชุมนุมสองวันนะคะก็คือในวันที่ สิบ มีนาคมรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ก็ตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าสอรสโดยมีนายสุเทพนะคะเทือกสุบรรณประธานคณะกรรมการติดตามสถานการณ์ความมั่นคงหรือว่าคตม.เป็นประธานค่ะและก็แปรสภาพนะคะกรรมการคตม.เป็นที่ปรึกษาของสอรสพร้อมกับประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยการชุมนุมของคนเสื้อแดงก็เริ่มสร้างความวุ่นวายมากขึ้นทุกขณะพร้อมกับระเบิดป่วนเมืองที่เริ่มถี่ขึ้นจนกระทั่งวันที่ เจ็ด เมษายนนายอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำนปชนะคะก็ได้นำกำลังคนเสื้อแดงไปบุกพื้นที่อาคารรัฐสภาก็ส่งผลให้นายกรัฐมนตรีต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงพร้อมกับมีการแต่งตั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช นายสุเทพแถลงค่ะว่าขอให้ผู้ชุมนุมนั้นออกจากสถานที่ชุมนุมที่ได้มีการประกาศพรกฉุกเฉินเพราะถือเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายโดยทางเจ้าหน้าที่จะจัดรถรับส่งให้สำหรับผู้ที่มาจากต่างจังหวัด และพร้อมกันนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการขยายตัวของการชุมนุมจนกลายเป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคงของบ้านเมืองมากยิ่งขึ้นรัฐบาลนะคะก็สั่งห้ามไม่ให้มีการนำบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลจากต่างจังหวัดเข้ามาร่วมชุมนุมเพิ่มเติม โดยทางตำรวจก็มีการตั้งด่านตรวจอาวุธและตรวจบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อสกัดกั้นอีกด้วย และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยสถานที่สำคัญและส่วนราชการรวมทั้งมีการกระจายกำลังกันเพื่อดูแลป้องกันเหตุและการก่อเหตุวินาศภัยต่างๆโดยขอให้ประชาชนนะคะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเหตุที่น่าสงสัยเพื่อให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในขณะที่นายชุมพลศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะก็เปิดเผยว่าพรรคร่วมรัฐบาลเห็นพ้องต้องกันกับการออกประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อยกระดับการดูแลสถานการณ์ให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นแต่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะแกนนำนปชกลับประกาศมาตรการใหญ่ว่าในวันที่ศุกร์ในวันศุกร์นะคะที่ เก้า เมษายนจะมีการระดมสรรพกำลังของคนเสื้อแดงเพื่อล้มรัฐบาลถึงขนาดบอกว่าจะได้พบกับการต่อสู้ทุกรูปแบบของคนเสื้อแดงเป็นครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขอเชิญคนเสื้อแดงฮึดอีกหนึ่งยกชกรัฐบาลให้ล้มลงไปอยู่ภาคไหนให้ไหลกันมารวมที่กรุงเทพเราจะฉลองสงกรานต์พร้อมกับฉลองชัยชนะต่างจังหวัดนัดหมายกันมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คำสั่งและประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงของรัฐบาลนะคะก็ถูกต่อต้านจากกลุ่มคนเสื้อแดงและก็พรรคเพื่อไทยโดยได้มีการยื่นฟ้องร้องต่อศาลแต่ก็ได้รับการแจกแจงออกมาดังนี้ค่ะ สิบเก้า เมษายนนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีฐานละเมิดขอให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงและขอให้ศาลยกเลิกคำสั่งให้ยุติการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ People Channel และต่อมาศาลแพ่งมีคำสั่งยกฟ้องของนายพร้อมพงษ์หลังจากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยใช้อำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายศาลมิอาจก้าวล่วงได้พิพากษายกฟ้องและในวันเดียวกันนั้นที่ศาลปกครองนายคารมพลทกลางทนายความนปชได้เดินทางมาติดตามคำสั่งของศาลที่กลุ่มนปชยื่นฟ้องในคดีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนขอให้ยกเลิกคำสั่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลวันต่อมาหรือวันที่ ยี่สิบ เมษายนศาลปกครองสูงสุดนะคะได้พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีมีปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจพิจารณาคดีเพราะการออกประกาศของนายกรัฐมนตรีได้อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งถ้าหากว่าศาลรับคดีเอาไว้พิจารณาจะมีปัญหาขัดต่อพรกฉุกเฉินในมาตรา สิบหก หรือไม่เนื่องจากพรกฉุกเฉินดังกล่าวไม่ได้อยู่ในบังคับของกฎหมายที่ว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการปกครองและกฎหมายที่ว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการพิจารณาคดีจึงเห็นสมควรให้รอการพิจารณาคดีนี้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา ค่ะก็จะเห็นได้เนี่ยนะคะว่าการออกคำสั่งและก็การควบคุมสถานการณ์นะคะในการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นนะคะซึ่งเป็นคำสั่งที่มีออกมาจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณได้มีการเพิ่มระดับความรัดกุมนะคะและก็ความเข้มงวดตามสถานการณ์ที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและขณะเดียวกันนะคะคำสั่งของศาลปกครองถึงสองครั้งค่ะก็แสดงให้เห็นว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนั้นชอบด้วยกฎหมายจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่ฝ่ายตรงกันข้ามถ้าหากว่าจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายกับนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะช่วงนี้พักกันก่อนอีกสักครู่หนึ่งค่ะ